เมื่อวานนี้นะคะมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการด้วยนะคะ ได้รับเงินวันแรกนะคะหมื่นแรกนะคะของหลายๆคนบางคนบอกโอ้ในรอบหลายปีเลยนะคะ เมื่อวานนี้นายกอุ๊งอิ๊งนะคะ แพทองธารชินวัตรค่ะ เป็นประธานงานเปิดตัวการโอนเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คนพิการที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายกบอกว่าประเทศไทยเนี่ยประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเรื้อรังมาหลายปี จากปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งทั่วโลก แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจและโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทำให้เศรษฐกิจฝืดเคือง ไม่สามารถเพิ่มการลงทุน แล้วก็เงินในระบบเนี่ยหายไป
ครับ
ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ผู้พิการ ซึ่งในอนาคตเนี่ยไทยต้องเปลี่ยนโครงสร้างด้านเศรษฐกิจทั้งระบบเพื่อทำให้เศรษฐกิจมีความพร้อมต่อการลงทุน มองว่าความพร้อมต่ออุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ท่านนายกบอกว่าการเกิดรายได้ที่มั่นคงในระยะยาวเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ย้ำว่ารัฐบาลดำเนินการในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็นโยบายด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญ รวมทั้งวันนี้ไทยถูกกระตุ้นครั้งใหญ่ ผ่านโครงการนี้แหละค่ะ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Digital Wallet ที่เรารู้จักกัน ถือว่าเป็นชื่อเล่นแล้วกัน เรียกเล่นๆนะคะ
ครับ อ่า
มีเงินสดถึงมือประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินก้อนทีเดียวนะคะ ระบบเศรษฐกิจถูกเติมเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท เป็นการสร้างพายุทางเศรษฐกิจค่ะ ทำให้ประชาชนได้รับประชาได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ย้ำว่านโยบายนี้จะช่วยกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน สร้างความหวังนำคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนค่ะ นายกบอกว่าจะเดินหน้าโครงการ Digital Wallet เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็จะเป็นการวางแผนทางเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับคนไทยด้วย เป็นตัวเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับประชาชน การทำธุรกรรมเกิดความสะดวกรวดเร็ว เชื่อมรัฐง่ายขึ้น มีความโปร่งใสตรวจสอบง่ายขึ้น แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบค่ะ ต่อไปจะใช้ในการช่วยเหลือเยียวยาโอนเงินส่งตรงถึงประชาชนเลยแล้วก็นอกจากสะดวกแล้วเนี่ยปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นเป้าหมายสำคัญต่อยอดให้ประชาชนมีโอกาสสร้างความเท่าเทียม หวังว่านโยบายนี้และอีกหลายๆนโยบายจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาดีเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้ง ท่านนายกยังบอกด้วยค่ะ มีการพูดคุยกับตัวแทนประชาชนที่รับเงินหมื่นบาทไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยบอกว่าโครงการนี้เนี่ยก็ใช้วิดีโอคอลค่ะ ใช้เทคโนโลยีสัมภาษณ์ประชาชน
ครับ
ประชาชนดีใจนะคะ ส่วนใหญ่ดีใจมากๆเลย แล้วก็จะนำเงินไปใช้เพื่ออุปโภคบริโภค ทำการค้าขาย บางคนบอกโอ้โห เงินก้อนไม่ได้จับมาหลายปีแล้วเนี่ยจะเอาไปลงทุนค้าขายค่ะ
อืม
สร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านนายกกลับมา บอกว่าขอบคุณนายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เออ